ครับ
ครับเพชรอุบลสอบบางปูครับ
วันนี้เจอเจอใคร
เจอกับเพชรเพชรน้อยอะไร
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเราเป็นมวยแทนหรือไม่แทนหรือว่าไง
ครับ เอ่อที่จริงขึ้น
ต้องชกพรุ่งนี้เมื่อวานวันไม่ครบ
ที่จริงชกวันนี้นะครับแล้วเขาเมื่อวานครับเขาโทรไปบอกให้ชกเมื่อวาน
อ๋อแต่วันไม่ได้
ใช่
ก็ต้องมาวันนี้วันนี้พิกัดอะไรร้อยยี่สิบแปดอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่น่าจะเคยจริงๆเราล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ก็เวทเราประมาณนั้นนะวันนั้นเป็นไงผลงาน
ครับ เพราะงั้นแพ้ปอร์เช่ครับแพ้น็อก
แพ้มากี่ไฟต์แล้วมาชกรังสิตเนี่ย
เอ่อ จำไม่ได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าไฟต์ล่าสุดแพ้นะ
แพ้ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อยู่สอบบางคูครับ
ซ้อมกับพ่อนะแล้วนักมวยคนอื่นมีคู่ปั้มคู่ซ้อมอะไรไหม
ครับผม มีครับพี่ๆในค่ายครับ
เราก็หลายคนอยู่นะเราสูงเท่าไหร่ครับความสูง
ใช่ สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราไปประมาณเท่าไหร่
ปล่อยๆประมาณหกสิบครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสามครับ
เราสไตล์ฝีมือหรือเข่าหรือว่ายังไง
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ดูคลิปก็ไม่ต้องดู
ดูแล้วครับ
เห็นก็เป็นมวยสไตล์ไง
ก็น่าจะมีแข้งซ้ายแล้วฝีมือครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไงบ้างความยาว
ก็เตี้ยกว่านิดหน่อยครับ
เตี้ยเตี้ยผ่านทุกไฟก็แล้วของเรานะ
ครับผม
ร่างกายไม่มีปัญหาวันนี้
ครับผม
บึกแน่นอน
ครับ
อ่าเราเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนกทมครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียวหน่อย
ครับฝากชาวกทมแล้วก็ชาวอุบลราชธานีฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับผมครับ
สี่เดียว
สี่ทีแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อไม่คุณนั่งตาเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
เลยครับผมเทวดาเล็กทองเดินมาถอยครับ
วันนี้เจอกับอะไรเพชรอุบล
เพชรบูรณ์ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยปล่อยปล่อยมาชกใช่ไหมเนี่ย
ร้อยยี่สิบแปด
ปกติเราชกอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
วันนี้ขึ้นปล่อยมาเลย
ครับ
เป็นไงเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ค่ายทองบุญเถินไม่ถอย
ที่จังหวัด
ลำปางครับ
ลำปางนะแต่แถวบ้านหนุ่มแม่พริกเท่านั้นนะเขามากี่วันเอา
ครับ เอาครับ
กี่วันได้ซ้อม
ซ้อมประมาณอาทิตย์กว่า
เราเป็นมวยไงฝีมือหรือว่ามวยเข่า
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ยังครับ
ยังนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณหกสิบหกสิบเอ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อายุสิบห้า
ผลงานเราเป็นไงบ้างชกล่าสุดที่ไหน
ชกที่นี่ครับ
เป็นไง
ชนะโคสุเกะ
แล้วก็อีกสองไฟต์เป็นไง
อีกสองไฟชนะ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
สามครับ
โอ้ร่างกายดีมากนะ ชกมวยมาถึงห้าสิบไหม
ยังครับ
ใกล้เคียงนะ
ใช่
ลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดอำเภอเถินเอ้ยจังหวัดลำปางครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่ให้ที่สุด
โอเคผมมาน้องชายโชคดีครับผม
ครับ
ไปเอามาดูหน้ากระดานกันหน่อย